ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องการนับศักราชค่ะ นักเรียนเคยสงสัยกันไหมคะว่าศักราชคืออะไร บางทีเราก็ใช้เขียนเนี่ยว่าพศหรือก็คือพุทธศักราช หรือว่าบางทีเราก็เขียนคศก็คือคริสตศักราช เอาสรุปว่าเราใช้ศักราชไหนกันแน่สำหรับในบทเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการนับศักราชกันค่ะ หมายของศักราชนะคะ ศักราชคืออะไร ศักราชก็คือระยะเวลาซึ่งกำหนดขึ้นอย่างเป็นทางการ เริ่มตั้งแต่จุดใดจุดหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นที่หมายหรือว่าเป็นความสำคัญของเหตุการณ์สำคัญนั้นๆ เรียงลำดับกันเป็นปีๆไป เช่น ศักราชของการเรียนออนไลน์ ศักราชของการสอนออนไลน์ เป็นต้นค่ะ การนับศักราชแบบไทยนะคะ หมายความว่าเป็นศักราชที่ใช้เฉพาะประเทศไทยเท่านั้น โดยที่ประเทศอื่นนะคะ ไม่ได้ใช้ศักราชแบบนี้ร่วมกันกับเรา จะมีศักราชทั้งหมดที่ใช้ในประเทศไทยนะคะ แค่สามศักราช อันแรกก็คือมหาศักราชค่ะ ตัวย่อก็คือมศ ศักราชที่สองนะคะ จุลศักราชค่ะ ตัวย่อก็คือจศค่ะ และศักราชสุดท้ายนะคะ คือศักราชที่สาม ก็คือรัตนโกสินทร์ศก ตัวย่อก็คือรศค่ะ การนับศักราชแบบมหาศักราชนะคะ หรือตัวย่อคือมศ มูลเหตุในการนับศักราชแบบมหาศักราชก็คือพระเจ้ากนิษกะแห่งประเทศอินเดียขึ้นครองราชย์ ชาวอินเดียก็เลยถือว่าปีที่พระเจ้ากนิษกะขึ้นครองราชย์เป็นปีแรกของศักราช เลยเป็นที่มาของมหาศักราชที่หนึ่งนั่นเองนะคะ จุดเริ่มต้นในการนับศักราชนี้ก็คือกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รับมาจากประเทศอินเดียทั้งหมดเลย โดยใช้คำนวณทางด้านโหราศาสตร์ รับมาจากไหนก็คือรับวัฒนธรรมมาจากพราหมณ์ แล้วก็พวกพ่อค้านะคะที่เดินทางไปค้าขายสำหรับการใช้ในประเทศไทย ประเทศไทยรับมหาศักราชมาจากประเทศเขมร ซึ่งประเทศเขมรก็รับวัฒนธรรมการนับมหาศักราชมาจากประเทศอินเดียอีกต่อหนึ่ง ในประเทศไทยจะใช้มหาศักราชนี่แพร่หลายมากเลยในสมัยสุโขทัยจนถึงสมัยอยุธยาตอนกลาง พบมากในศิลาจารึกนะคะ จะกล่าวได้ว่าเราใช้มหาศักราชเนี่ยตามวัฒนธรรมโดยยึดมาจากประเทศอินเดียก็ว่าได้ค่ะ การนับศักราชแบบไทยศักราชที่สองนะคะก็คือจุลศักราช ตัวย่อจำไม่ดีนะคะคือจศ มูลเหตุในการนับศักราชแบบจุลศักราชก็คือปปะสรหันหรือว่าบุพพาอรหันต์ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศพม่าเนี่ยขึ้นครองราชย์ชาวพม่าก็เลยให้การขึ้นครองราชย์ของบุพพาอรหันต์เนี่ยเป็นศักราชที่หนึ่งก็เลยเป็นที่มาของจุลศักราชที่หนึ่งค่ะ จุดเริ่มต้นในการนับศักราชนี้ก็คือชาวพม่าเนี่ยเขาใช้คำนวณทางด้านโหราศาสตร์ แล้วก็บอกเวลาในการเขียนจารึกในพงศาวดารซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เพราะว่ามีการบันทึกมีตัวอักษรใช้ คราวนี้การใช้ในประเทศไทยก็คือประเทศไทยเนี่ยรับวัฒนธรรมการใช้จุลศักราชหรือจศ มาจากประเทศพม่า โดยใช้ในสมัยอยุธยาค่ะ จนถึงสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเอง การนับศักราชแบบไทยลำดับที่สามลำดับสุดท้ายนะคะก็คือรัตนโกสินทร์ศกตัวย่อก็คือรศค่ะ ถือได้ว่าการนับศักราชแบบรัตนโกสินทร์ศกเนี่ยเป็นศักราชของคนไทยอย่างแท้จริง เพราะว่าเป็นศักราชที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเป็นคนตั้งขึ้นนะคะ จุดเริ่มต้นในการนับศักราชก็คือให้นับปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งนะคะ สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ถือได้ว่าเรานับศักราชแบบรัตนโกสินทร์ศกเนี่ยแบบย้อนหลังย้อนถอยหลังไปนะคะ การใช้ในประเทศไทยก็คือประเทศไทยเริ่มใช้รัตนโกสินทร์ศกในสมัยรัชกาลที่ห้าเพราะว่าอะไร เพราะว่ารัชกาลที่ห้าเป็นคนสถาปนาหรือว่าเป็นคนตั้งขึ้นเอง และเลิกใช้ในสมัยรัชกาลที่หก มีเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะที่ใช้รัตนโกสินทร์ศก การนับศักราชแบบสากลนะคะ ก็คือเป็นการนับศักราชที่ทั่วโลกเขาใช้กันนะคะ ไม่ใช่แค่ในเฉพาะประเทศไทยเท่านั้น จะมีศักราชอะไรบ้าง หนึ่งค่ะ คือพุทธศักราช ตัวย่อคือพศค่ะ อันนี้ก็คือจะใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ หรือว่าใช้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติค่ะ อันที่สองค่ะ คริสตศักราชค่ะ ตัวย่อคือคศ จะใช้ในประเทศที่นับถือ หรือว่าใช้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติค่ะ และอันที่สามค่ะ คือฮิจเราะห์ศักราช ตัวย่อคือฮศค่ะ จะใช้ประเทศที่นับถือ หรือว่าใช้ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาตินั่นเองค่ะ สำหรับการนับศักราชแบบสากลแบบที่หนึ่งนะคะ เป็นศักราชที่เรารู้จักกันดีเลยก็คือพุทธศักราช ตัวย่อก็คือพศค่ะ มูลเหตุในการตั้งศักราชแบบพุทธศักราชก็คือการเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็รู้แล้วก็คุ้นเคยก็คือวันวิสาขบูชานั่นเอง เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานในวันเดียวกันและก็เดือนเดียวกันนะคะ ส่วนการนับนะคะแบ่งออกมาได้สองแบบ การนับแบบที่หนึ่งก็คือการนับแบบประเทศศรีลังกา ประเทศพม่า และก็ประเทศอินเดีย ประเทศศรีลังกา พม่า อินเดียนะคะ เขาจะนับศักราช เริ่มต้นเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วทันที แต่ว่าแบบที่สองคือแบบไทยกับแบบเขมรจะนับศักราชที่หนึ่ง พุทธศักราชที่หนึ่งเนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี ทำให้ตอนนี้นะคะ พุทธศักราชแบบไทย ลาว เขมร จะช้ากว่าพุทธศักราชแบบพม่า ศรีลังกา แล้วก็อินเดียอยู่หนึ่งปีนั่นเองค่ะ ส่วนการใช้ในประเทศไทย ประเทศไทยเริ่มใช้พุทธศักราชอย่างเป็นทางการก็คือในสมัยรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ การนับศักราชแบบสากลแบบที่สองนะคะ ก็คือคริสตศักราช ตัวย่อคือคศค่ะ มูลเหตุในการก่อตั้งศักราชแบบคริสตศักราชก็คือนับตั้งแต่ปีที่พระเยซูประสูติ พระเยซูคือใคร พระเยซูก็คือศาสดาของศาสนาคริสต์ ก็เหมือนกับที่พระพุทธเจ้านะคะ เป็นศาสดาของศาสนาพุทธนั่นเองค่ะ ปัจจุบันประชากรในโลกนี้ส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาคริสต์นะคะ มีประชากรประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านคนเลยที่นับถือศาสนาคริสต์ ตีเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งโลกนี้ จุดเริ่มต้นในการนับศักราชเหมือนที่ครูบอกไปแล้วก็คือเป็นวันที่พระเยซูประสูติเนาะ พระเยซูนะคะประสูติในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งเราจะรู้เลยว่าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเนี่ยคือวันอะไร ก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ การนับศักราชแบบสากลลำดับที่สาม ลำดับสุดท้ายนะคะ ก็คือฮิจเราะห์ศักราชค่ะ ฮิจเราะห์ศักราช ตัวย่อก็คือฮศค่ะ สำหรับฮิจเราะห์ศักราชนะคะ เป็นศาเป็นศักราชของคนที่นับถือศาสนาอิสลาม แล้วก็ใช้ศาสนาอิสลามนะคะ เป็นศาสนาประจำชาตินั่นเองค่ะ มูลเหตุในการก่อตั้งฮิจเราะห์ศักราชก็คือนับตั้งแต่วันที่ท่านนบีมุฮัมมัดซึ่งนบีมุฮัมมัดคือใคร นบีมุฮัมมัดก็คือศาสดาของศาสนาอิสลามนะคะ อพยพเมืองจากเมืองเมกกะไปยังเมืองเมดินะเพื่อเผยแพร่ศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ ประชากรทั้งโลกใบนี้นับถือศาสนาอิสลามเป็นระดับที่สองเลยนะคะ จำนวน หนึ่งจุดห้า พันล้านคนค่ะ